เรื่องราวของคุณตู่ปิยวดีก่อน
อืมเพราะว่ามีข่าวดีว่าเขาจะฉลองงานแต่งงานใช่ไหม
ใช่เพราะว่าต้องบอกว่าก่อนหน้านี้นานแล้วเนาะหลังจากที่แบบว่ามีงานมั่นไป
2 ปีที่แล้ว
ใช่ตอนนี้ล่าสุดประกาศจะมีงานแต่งแล้วทีนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าเขาแบบ
อืม
exclusive นิดนึงในเรื่องของชุดมีการออกมาเปิดเผยค่ะผ่านเพจนิตยสารแพรวว่าข้อมูลชุดของเธอเนี่ยจะเป็นอะไรยังไงบ้าง
ค่ะ ได้ข่าวว่าชุดนี้อลังการงานสร้างมากๆเลย
อลังการงานสร้างแน่นอนเพราะว่ามูลค่า100 กว่าล้าน
100 กว่าล้านแม่เจ้า
ราคาขนาดนี้มันต้องไม่ธรรมดาดูความงาม
โอ้โหสวยอ่ะ
ที่เห็นอยู่เนี่ยเพชรนะ
เพชรแท้เลย
เพชรแท้เลยมีผสมแบบปักคริสตัลด้วยแต่ว่าคือเพชรแท้เนี่ยก็มีด้วยนะคะ
อืม ค่ะ
โดยวันที่ 9 ตุลาคมนี้เนี่ยเรียกว่าเตรียมตัวให้พร้อมเลยนะชมชุดแต่งงานสุดอลังการงานสร้างมูลค่า100 กว่าล้านของตู่ปิยวดีค่ะที่นำเพชรแท้นะทรง heart shape ด้วยเป็นแบบหัวใจ
Heart shape เนี่ย
กว่า 200 เมตรมาประดับชุดเป็นครั้งแรกในประเทศไทยค่ะซึ่งชุดนี้เป็นของแบรนด์ภัทรสิริด้วย
โอ้โห
เรียกว่าทางร้านเนี่ยออกแบบตัวล็อกของเพชรขึ้นมาเป็นพิเศษเลยเพื่อเพิ่มความหนาแน่นให้กับเพชรบนชุดนั่นเอง
ฉันสงสัยอ่ะแล้วจะเกาะยังไงอ่ะแล้วถ้าก็เดินเดินอยู่แล้วเพชรหลุดทำยังไงซิส
เขาจะมีการแบบว่าปักด้วยมือ
ฉันได้ข่าวว่าเขาใช้เทคนิคจิกเพชร
จิก เป็นการจิกเพชรแบบให้มันหนาแน่นมากขึ้นแต่ว่าทางนี้เนี่ยการเดินไปอะไรต้องระมัดระวังนิดนึงเพราะมีเพชรแท้อยู่เนาะเดี๋ยวร่วงอะไรไปเนี่ยจะลำบาก
อืม ค่ะ โอ้ ร่วงไปนี่แบบโอ้โหน้ำตาร่วงตาม
อันนี้ก็คือความยากของชุดนี้เนี่ยแหละนะคะส่วนบนเนี่ยจะเป็นเกาะอกนะคะส่วนล่างเนี่ยจะเป็นแบบกระโปรงยาวแบบ
อืม
mermaid
ทรง mermaid
ทรง mermaid ดูแบบเป็นเจ้าหญิงนะผ้าเนี่ยก็ใช้ผ้ามุ้งเนื้อละเอียดทำขึ้นมาเป็นพิเศษอีกต่างหากปักเม็ดคริสตัลลงผ้าด้วยมือทั้งหมดอย่างที่บอกไปแล้วก็ใช้เพชรแท้เนี่ยประกอบเข้าไปค่ะระยะเวลาทั้งหมดประมาณ6 เดือนด้วยกัน
อือหือยาวนานมากทำยากเนาะ
ยาวนานนะ ทำยากมันต้องใช้ความแม่นยำอ่ะการจิกเพชรไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยใครจะมาปัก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 จิกจิกได้นะ
อืม ใช่แล้วยิ่ง handmade ด้วยปักด้วยมือ
ใช่มันต้องละเอียดมากเลยนะคะเอาเป็นว่าชุดนี้เนี่ยเธอเรียกว่าทุ่มเทมากๆนะอยากให้งานแต่งออกมาสวยที่สุดเป็นว่ารอดูวันที่
ค่ะ
9 ตุลาคมค่ะ
ค่ะ
ว่าชุดเนี่ยจะอลังการขนาดไหนนะเชื่อว่าเดี๋ยวเพชรเนี่ยน่าจะสวยงามกว่านี้แน่นอน